สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมดในหน้าสังหาออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้มดก็จะพามาดูบ้านสกุลเงินค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการสกุลเงินค่ะ ซอยสกุลเงินขามใหญ่ ทำเลฮิตของชาวอุบลค่ะ ราคา 1,990,000 บาท ราคาจับต้องได้บ้านคุณภาพราคาจับต้องได้นะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ จอดรถได้ 2 คันค่ะ มีโรงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงรถเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องสวยงามค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน 110 ตารางเมตร โครงการเทปูนให้เรียบร้อยนะคะ เทปูนรอบบ้านเรียบร้อยแล้ว มีระบบกำจัดปลวกให้รอบบ้านไม่ต้องห่วงเรื่อง ปลวกในระยะยาวนะคะ บ้านเย็นสบายนะคะด้วยแผ่นสะท้อนความร้อนใต้หลังคา ช่วยให้บ้านเย็น ของแถมในโครงการฟรีผ้าม่านในบ้านนะคะ ปั๊มน้ำถังน้ำ แอร์ 1 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สำนักงานที่ดินค่าโอนก็ออกกันคนละครึ่งนะคะ หลังคาที่มุงก็คือ SCG กระเบื้อง Cotto สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์ Cotto ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจบ้านในโซนนี้นะคะ หลังนี้ก็น่าสนใจอีกหลังหนึ่งค่ะ สนใจติดต่อนัดชมบ้านได้นะคะ มด 0876549619 ค่ะ ขอบคุณค่ะ